นะฮะ <laughs> ไว้พัน กิ่งใหม่เบิ้ง เฮ้ย เอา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 ติดตัวเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่นี่ เอา <laughs> นัวบ่ติด ก็ว่าอยู่เอาครับผมเก็บครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้เจียวครับพี่น้องแต้มที่เจ็ดครับ ใส่งามๆเลย ผู้อยู่อีหลีพี่น้อง นะครับ เอ้าอู้อยู่ด้วยนี่ได้ตายพี่น้อง ปื๊ดปลาคอใหญ่พี่น้อง โห อยู่ด้วยดิพี่น้องพูดนะครับ พูดนะครับพี่น้องพูดนะพูดนะ พูดนะโอ้ขออนุญาตเก็บกันพี่น้องอู้มองมองหันหน่อยน้องสามหลังลวดนี่สี่หลังลวดเลยพี่น้องเอ้ยเก็บครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องหนุ่มจักรพทินเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาไซเบ็ดนะพี่น้องเนาะนี่ครับหมายด้านหลังพี่น้อง เป็นหน้าไฟพี่น้อง นี่ครับด้านหลังครับพี่น้องที่ให้เบิ้งเมื่อกี้พี่น้อง ก็ สำหรับเฮานี่กับมื้อนี้คือเก่าพี่น้องเป็นเบ็ดดวงใหญ่พี่น้อง นี่ครับผม ได้มาทั้งหมดสี่สิบเจ็ดหลังเลยพี่น้องเนาะสำหรับเหยื่อมื้อนี้ นี่ฮะ เป็นไอ้เหยื่อเขียบพี่น้องไอ้ไม่ใช่แมนไอ้เหยื่อไอ้ลูกฮวกพี่น้อง ลูกออสนี่แหละพี่น้อง <laughs> แล้วก็ได้ปูมาใส่ประมาณสามตัวพี่น้อง โอ้น้ำแดงเลยพี่น้องเจ้าก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นการเปิดศักราชว่าใส่เบ็ด ฤดูไหมของปีนี้พี่น้อง ก็ไปเบิ่งว่าจะมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะเราขออนุญาตใส่ก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นไงพี่น้องน้ำแดงหลายพี่น้องอู้เจ้าจะเป็นไงไปลองใส่มั้งครับพี่น้องขอให้มานครับ พี่น้อง เบ็ดอันนี้มันจะเป็นเบ็ดไม้กับเบ็ดเก่าด้วยพี่น้องนะใส่น้ำกัน แต่หนุ่มจากรับทินก็จะลองใส่ เบ็ดคัน ดวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นยังไง โอ้ น้ำแดงคักเลยพี่น้องเอ้ย พันจากหน่อยเนี่ย ยาวโพด พี่น้อง ลูกออดพี่น้องกะเกี่ยวตรงหางมันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ใส่หมดตามเนี่ยเลยพี่น้องน้ำขึ้นแห้ง ไปครับพี่น้อง ไปใส่ต่อครับ ครับผม สำหรับไอเยื่อนี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะใส่ เป็นเหยื่อกระปูเด้อพี่น้องเด้อ ได้กระปู หากระปูยากเลยพี่น้องปีนี้พี่น้อง ลองลองมาใส่แซมจากสามตัวเลยพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับกระปูน้อยนะครับ โอ้โหหนีบมือ ครับพี่น้องไปครับ ไปก่อน เอากระปูออก พี่น้อง หาใส่ต่อครับ ครับพี่น้อง ใส่ไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับปู ร้อยให้มันปิ่มๆน้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ครับพี่น้อง นี่ฮะ ใส่ให้มันลอยไปเองพี่น้องนะนะครับผม ใส่ตาม <laughs> กกกอไผ่ไปเนี่ยน้ำมันขึ้นไหลพี่น้อง <laughs> นะครับแต่ก่อนลงไปใส่พูดนะพี่น้องเดี๋ยวน้ำขึ้นมาขนาดนี้พี่น้องใส่ไปนี่พี่น้องนะ ไปรุ่นกันครับ ตอนเช้าครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อลูกหวกซื้อมาห้าสิบบาทอยู่ตลาดพี่น้อง ไปครับหาใส่เบ็ดครับผม พี่น้อง ลองยางย่อนไหมใครมีอาการที่หลังๆพี่น้องเนาะ ใครมีห้อยดึง อยู่บ่ เอา ปลาคอหน่อยพี่น้อง เอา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  มัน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  <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกพี่น้องปลาคอน้อย <laughs> อ่ะ มาตอนแรกพี่น้องอ่ะเก็บไปสะสมแต้มไปพี่น้อง ครับผมเก็บครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเบ็ดพี่น้องทั้งหมดสิบเจ็ดหลังนะพี่น้องนะก็ใส่สองฝั่งคล้องเลยพี่น้อง สองฝั่งห้วยเลย มันหรือว่ามันเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าพี่น้องเพราะมันเป็นเหยื่อไอ้ ลูกฮวกพี่น้องหรือลูกออดพี่น้อง อันน่าจะหล่อนง่ายพี่น้อง <laughs> ถ้ามีแต้มมีพี่น้องเบิ่งถือว่ามันแล้วพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ไปโตหนึ่งพี่น้องมาข้อน้อยกันเราไปลุ้นกันตอนเช้าพี่น้องเนาะว่าจะมันหรือบ่มันครับผมไปครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กับพาพี่น้องเช้านี้พาพี่น้องมายามเป็นพี่น้องเนาะก็คิดว่าหวังว่าจะมาให้พี่น้องมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะเพราะเป็นเหยื่อฮวกพี่น้องเมื่อคืนก็บ่ได้มาไอ้ถ่ายเหยื่อเลยพี่น้องจักจะเป็นไงพี่น้องไปครับผมไปลุ้นนำกันครับ ด้านหลังเลยครับผม อู้น้ำกินแห้งคักพี่น้องเอ้ย เด้เนาะที่เหยื่อฮวก <laughs> น้ำขึ้นตามแดงเลย ใส่ตามป่าตามขอบ ห้วยนี่แหละพี่น้อง หม้องใดมันใส่ได้ก็ใส่พี่น้อง โอ้เงียบ เงียบเงียบเงียบ เออมีสัญญาณตอบรับโอ้ เหยื่อหล่อน อ่ะเก็บพี่น้องอู้น้ำลดแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยโอ้ตายแล้วเหยื่อ ไปครับผมทางนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็เพาะปลูกแล้วพี่น้องเพิ่นก็หว่านหว่านข้าวหว่านกล้ากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้าวมาใส่ เบ็ดอยู่หม้องรกๆเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ยังสีคือเก่าพี่น้อง เหยื่อปูอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยเข้ามากู้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ามากู้ครับไปครับพี่น้อง <laughs> ยามต่อฟังนี่โอ้ บ่มีจักหลังพี่น้องเอ้ย นึกว่าน้ำมันแห้งแต่เมื่อคืนฝนตกเลยพี่น้อง น้ำลด เหยื่อลอย โอ้ย สิได้ลุ้นบ่เนี่ย โอ้เบ็ดสีกระโดกกระเดอยู่ เหยื่อปูลอยเลยพี่น้อง ไปครับผม พี่น้อง โอ้แต้มแรกพี่น้องของเช้านี้หม่องเก่าเลยพี่น้องที่เป็นปลาค่อน้อย <laughs> มื้อแลงวานหม้องนี้กับหม้องนี้พี่น้อง โอ้ย อู้พูดอ่ะ โอ้ <laughs> อ่ะ เริ่มแต้มแรกพี่น้องหม่องเก่าเลย หม่องเก่าเมื่อวานเลยปลาค่อน้อย อื อ่ะ เริ่มแต้มแรกครับผมเก็บครับ พี่น้อง หลังนี้มีไข่ยังหอยอยู่นี่พี่น้อง ยังมากินปะ เอ้าปลาด้วยเนี่ยพี่น้อง ตายยังนี่ เอ้าบ่ตายพี่น้องบ่ตาย เอ้าตายโอ้ เอาแต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง โอ้ เอา ปลาเคาะ อ่ะมาแล้วพี่น้องแต้มที่สองครับ แต้มผลงามๆอยู่ ไปเบื้องหลังนี่เด้อ อู้พี่น้อง อู้ติดเลี้ยงคันเลยพี่น้องนะครับ โอ้โห อู้หลังที่สองก็ติดพี่น้องนี่หลังนี้ก็ติด ก็ตายกันบ่เนี่ยขึ้นนอน อู้ตายกันพี่น้องสงสัยติดตั้งเมื่อคืน โอ้ใส่เดียวกันเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ใส่เดียวกันเลย โอ้ เออคือตายวะ <laughs> ขันเบ็ดตัวบ่ได้แข็งเลยนี่ เอาสองแต้มติดกันแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาใส่เดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึง อ่ะมาแล้วครับสามแต้มครับเช้านี้เก็บครับ ไปสามแต้มเลยพี่น้อง ดิปนอยู่มันนี่ <laughs> โอ้เสียดายตายสองตัวนี่ มีโตแบบว่าตายวะเนาะดินตุ่มต่ำต่ำพี่น้องเบิ่งนี่ ได้เสียงปลา ตีน้ำอยู่ด้วยเหรอพี่น้องอ๋อพี่น้องหลังนี้สิมันมาถึงอีกเหรอพี่น้องนี่ นี่ครับ หอยอ้นต้นอยู่กันพี่น้อง อู้ใส่เดียวกันเลยพี่น้องนี่ นะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วเนี่ย โอ้มีแต่ปลาตายเดี๋ยวว่าบุญ หอยอ้นต้นอ้นต้นอีกแล้ว <laughs> โอ้ใส่พอๆกันเลยพี่น้องเอ้ย อู้สามหลังเลี้ยงเลยพี่น้องนี่ เวิ้งนี่นี่ฮะมันจะเป็นเวิ้งนี่พี่น้อง ได้อยุบังหันเลยพี่น้อง เอา เก็บครับหลังที่สาม มันมัน หลังนี้มีห้อยดึงอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่อยู่บ่นะ นี่ครับ อู้ อยู่ด้วยดิพี่น้องพุ่นนะครับ พุ่นนะครับพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะอู้ขออนุญาตเก็บกันพี่น้องอู้มองมองหันหน่อยน้องสามหลังลวดนี่สี่หลังลวดเลยพี่น้องเอ้ยเก็บครับ โอ้ ใส่ยมองหกหกเลยพี่น้องอู้สี่หลังลวดเลยพี่น้องนี่ อู้ติดเลี้ยงคันเลยพี่น้องเอ้ย เอาใส่เดียวกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ง อีกหลังนี้แต่หลังนี้มันใส่อยู่ในป่าพี่น้องนะครับ น้ำมันท่วมเข้าป่าพี่น้อง มันจากรับทินก็เลยมาใส่ไปนี่ โอ้ยหลังนี้บ่ติดพี่น้องผมอยู่ในป่า <laughs> เฮ้ย อ่ะเก็บครับผม สีแต้มรวดเลยครับ สี่แต้มรวดห้าแต้มเลยพี่น้อง ผู้หลังนี้มีอาการพี่น้อง อยู่บ่ นะครับ ต้องห้อยดึงพี่น้อง อู้ บ่อยู่แล้วมั้งเนี่ยพี่น้อง อู้พันไม้ไผ่อยู่พี่น้อง เออเสียดายเลย เออ อู้ผมนะครับพี่น้อง ปลาลาบเลยหุ่นนะ อู้คือตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ครับ อู้พันพุ่นนะจนเบ็ดลอยพี่น้องเอ้ย อู้ไปครับยามต่อครับ น้อง ยังหาแต้มอยู่ครับ อ่ะมันมันเด้อ นะครับเป็นไถนาไถเลยเบิดแล้วเขาก็ไปใส่ในปลาพุ่นนะครับพี่น้อง เป็นได้ลัง คือเงียบแท้ อยู่บ่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันพี่น้อง น้ำท่วมเบิดมึงพี่น้องมันเป็นปลาเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ตามปลาเอา อู้เสียดายได้หลังเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็มีห้อยดึงพี่น้อง อู้ย่านบ่อยู่ถึง นะครับดึงไปพุ่นอู้ บ่อยู่อีหลีพี่น้อง นะครับ เอ้าอู้อยู่ด้วยนี่ได้ตายพี่น้อง ปื๊ดปลาคอใหญ่พี่น้อง โห หนูจะบ่อยู่ หลังเมื่อกี้น่าจะประมาณนี้เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ตายเสียดายเด้อ โอ้ปลาคอใหญ่ ใส่ใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหเสียตาย โอ้เมื่อคืนบ่ได้มายามพี่น้อง ใส่งามๆเลยพี่น้องนะครับ ไปเก็บครับผม แต้มที่หกครับ คุ้มค่าไอ้ ซื้อไอ้ ลูกออดอยู่พี่น้องห้าสิบบาทครับผม ไปพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ <laughs> ลุ้นแต้มที่หกต่อพี่น้อง นิ่งอยู่เนาะเบ็ด เงียบ <laughs> หลังนี้แหละ โอ้หลังนี้ก็เงียบ อู้น่ะปลาเล่นน้ำพี่น้อง โอ้ไปติดยังไงเขาเนี่ย ดูดิ โอ้ ยังอยู่พี่น้องใส่ไปก่อนเดี๋ยวเขามาเก็บครับ ไปครับ เมื่อกี้เห็นบักหอยพี่น้องเราขอเก็บบักหอยก่อน ยามยามยามต่อ พี่น้อง ใส่ส้มตำพี่น้อง โอ้ยสองตัวเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าหมานหมาน <laughs> ตัวบักใหญ่เลย ครับผมขออนุญาตเก็บครับเอาล้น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  หลังนี้ก็ เบิ่งคันที่ไข่เปียกเลยพี่น้องนั่นนะฮะเห็นบ่ ปิดเปียกเงียง เอ้าผมก็ว่าแล้วหนูบ่ติด เห็นคันเปียกๆพี่น้องติดเสย โอ้เขาเบ้าตาเลยพี่น้องเอ้ย ตายยังนี่ โอ้หัวก็ตายพี่น้อง เป็นไงฮะคันเปียกๆอยู่พี่น้อง เอามาแล้วแต้มที่หกพี่น้อง เออ เอามัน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  เก็บครับพี่น้อง สุดยอด <laughs> นึกว่าจะว่าติดพี่น้อง <laughs> เฮ้ยหัวก็ตายวันนี้โอ้หัวก็ตายเลยพี่น้องนะครับ เขาตาเขาเบ้าตาเลยพี่น้องแต่แต่ละหลังนี่เขาเบ้าตากับทุกตัวเลยพี่น้อง แต้มที่หกครับพี่น้อง มันมัน สุดยอด เจียวครับ น้องเบิ่งกันยาวๆ หกแต้มละ ลุ้นแต้มที่เจ็ด จุดมานไหม โอ้เบ็ดมันดวงแข็งพี่น้องเฮ้ยปลาลอยต้นต้นอยู่ โอ้บ่ติด อย่างนี้เลย โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง หาลูกออด ลูกออดยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เบิ่งสองหลัง อย่างนี้ วางไปก่อน โอ้หลังนี้มีห้อยอยู่พี่น้อง น้ำก็ลดลงหลายอยู่ นี่ฮะ <laughs> ห้อยพัน กิ่งใหม่เบิ่ง เฮ้ย เอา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 ติดด้วยเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่นี่ เอา <laughs> หนัวบ่ติด ก็ว่าอยู่เอาครับผมเก็บครับ เขาเบ้าตาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง โอ้เจียวครับพี่น้องแต้มที่เจ็ดครับ ใส่งามๆเลย นี่ ตัวยาใส่ครับพี่น้อง ใส่ละถุงเขา <laughs> เหมือนมันครับ โอ้โห แต้มที่เจ็ดพี่น้อง เออดีว่าตายตัวนี้ เอ๊ะเห็นนิ่งๆว่าได้เลยพี่น้องว่าเบ็ดมันคันแข็ง <laughs> ว่ามันเนียนเบ็ดปากคอใหญ่เลยพี่น้องแต่ละครั้งเบอร์หนึ่งเบ็ดเลยพี่น้อง นะครับแต่ละครั้งเบอร์หนึ่งเบ็ดพี่น้องเขาเบ้าตาทุกอันเลยพี่น้องนี่ครับเบ็ดไม้พี่น้อง เจ๋วครับนิ่งเลยเดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลังนึงพี่น้อง ใส่ไว้ตรงโค้งเลย คุณนะครับ ที่เห็นนิ่งๆแต่เสียงตึงๆกันนี่พี่น้องเพื่อ <laughs> เพื่อมีแต้มที่แปด แบบหลังอื่น เห็นนิ่งๆแต่ไม่นิ่งนะครับโอ้ กบป่นโอ้เขียด ตกใจเบิด โอ้ยเงี้ยหล่อนพี่น้อง <laughs> คุณนะครับน้ำขึ้นไรพี่น้องเฮ้ยไปเก็บครับไปพี่น้อง ลุ่นแต้มที่แปดกัน ได้เจ็ดแต้ม เมื่อยนะครับ มีอาการบ่ มีปลาขอใหญ่ตุ่มตามตุ่มตามให้จัก ตังเบิ่งเบิ่งบ่ <laughs> โอ้ ยาก เป็นไงโอ้ เห็นมาแต่ไกลเลยพี่น้อง คุณนะครับ แต้มที่แปดมาแล้ว หอยอ่อนต้นอีกแล้วพี่น้องอู้แม่นตายอีกแล้วนี่ นะครับ หอยอ่อนต้นอยู่พี่น้องโอ้ตายแล้วเนี่ยพี่น้อง เออบ่ได้บ่ยามอู้มินปากน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เกือบหลุดโอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มที่แปด มันมานครับ เก็บครับ พี่น้อง แล้วฝนตกมันจะลงมาล่องน้ำเนี่ยพี่น้องเนี่ย เป็นซ้ายเราก็ลงไปนะใช้ ไปฮอดริมห้วยเลยพี่น้องเอ้ย ไป เบิ่งหลังนี้เด้หมานไหม โอ้หลังนี้ เป็น อือเพิ่งอยู่อยู่พี่น้องบุญนะครับเบิ่ง โอ้พี่น้องเบิ่ง หอยน้ำขุ่นเลยพี่น้อง <laughs> น้ำขุ่นเลย อือ อืมป่าอย่างโน้นที่ไหน อือนะครับน้ำขุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เออ ไม่เป็นไรครับพี่น้องอ่ะมีไหนมีหมานอ่ะ ยามต่อครับเบ็ดแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยไปย้อนเก็บ เบ็ดที่เหลือๆอยู่ แล้วกดปูดกันไล่ๆหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ สิบโลแปดแต้มแล้วมั้ง <laughs> อีลิพี่น้อง เงี้ยหลอน โอ้นก นกไก่น้าวเหรอ ลายแท้ ไปครับผมเก็บครับ หลังสุดท้ายแล้ว ว่าแล้ว นกน้ำอีหลีพี่น้อง ครับผม พี่น้องเอ้ย แปดแต้มพี่น้อง <laughs> ไปครับผม พี่น้องน้ำหลากน้ำแดงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ฝนก็ตกแล้วพี่น้องนี่ ลงไปปล่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องจากรับพัดตินค่อยจะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ ตอนนี้ก็ทอมันมาอยู่ครับพี่น้อง ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่ามานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดไปทั้งหมดนี่ฮะ สี่สิบเอ็ดหลังพี่น้อง ได้มาทั้งหมดเช้านี่แปดแต้มพี่น้องเมื่อคืนนี่เมื่อเช้าเมื่อแรงวันนี่แต้มหนึงก็เป็นเก้าแต้มนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่าไอ้ เหยื่อฮวกอยู่พี่น้องซื้อมาห้าสิบบาท <laughs> ก็ได้ไปต้มพี่น้องก็ได้ได้เยอะนะพี่น้องหนักอยู่พี่น้อง ใส่กระลังงามงามพี่น้องน้ำไหมนะพี่น้องนะน้ำหลากพี่น้องอู้น้ำมันแห้งไว้พี่น้อง ก็ ถือว่าตอนแรกนึกว่าจะบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งแหละพี่น้องก็ถือว่าประมาณอยู่ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมช่วงนี้ฝนตกหนักพี่น้องตกติดต่อเลยพี่น้อง ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ ประมาณครับ